ช่องละครทวสวัสดีครับคลิปนี้เป็นแนวทางหุ้นดาวโจนของเจฟฟองเบียวันที่22กรกฎาคม2องหาแนวทางหุ้นดาวโจนคลินี้วิ่งรูด6จา6 1, 6 62และ63เม็ดเดียว64ชุด3ตัว364 261 และ560ชอบเลขตัวไหนยอย่าลืมตัดเล่นนะครับแนวทางโดยเจฟฟองเบียเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับเลขมีเข้ามีหลุดชอบตามไม่ชอบผ่านก่อนนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ขอให้เฮงๆปังๆถูกหวยรวยเบอร์โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระครังทองด้วยนะครับสวัสดีครับ